นี่นะครับเราก็ทำวิธีการฉีดพ่นให้ทั่วๆ ใบที่เหี่ยวแห้งเลยนะครับ แล้วก็ลำต้นครับเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 23 กรกฎาคม 2565 วันนี้ผมบ่าวเปื้อนฝุ่นนะครับมา ทำการฉีดพ่น แก้ใบเหี่ยวใบแห้งของข่า ซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาหลักมากครับ ซึ่งผมได้ทำการทดลองด้วยซิงค์นาโนของเพชรดำ นี่นะครับ ถ้าแก้ได้ก็ถือว่าดีนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับซึ่งเป็นปัญหาหลักมากเลยครับเนี่ย นี่ครับช่วงนี้นะครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวอีกประมาณ1 เดือนหรือ7 วันนะครับผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ใบเหี่ยวใบแห้งเยอะเลยครับ ซึ่งทำให้ข่าชะงักนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาดูผลทดลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำการ แก้วิธีการที่ใบข่า เหี่ยวแห้งนะครับ นี่นะครับโดยเราจะใช้ตัวนาโนซิงค์ ออกไซด์นะครับของเพชรดำแล้วก็ผสมด้วยซิลิคอนเพชรดำครับ ซิงค์เนี่ยเราจะผสมที่ 3-5 หยดนะครับต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วก็ซิลิคอนเราจะผสมที่ 3 ช้อนถึง 4 ช้อนโต๊ะนะครับกับน้ำ 20 ลิตรเพื่อไปกระตุ้นการแตกราก เพื่อที่ ช่วยป้องกันใบ แห้งเหี่ยวของ ข่านะครับที่เป็นปัญหาหลักตอนนี้เลยนะครับโอเคครับไปเดี๋ยวผมพากันทดลองเลย